เฮ้ย นั่นมันเสือ เฮ้ยไม่ใช่เสือธรรมดา เฮ้ย ทำไมกลายเป็นคนน่ะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
อยากได้มือถือเครื่องใหม่จังเลยอะแต่เงินไม่พอทุกคนเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมคะพี่กุ๊กกุ๊กอะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแต่วันนี้จะมาบอกวิธีทำเงินภายใน1วันกันค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยต้องเข้าไปลงทะเบียนที่ IQ Option แอปเทรดอันดับหนึ่งของโลกซึ่งมีให้เทรดมากมายไม่ว่าจะเป็น Forex สกุลเงินดิจิตอลคริปโตและอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะอย่างพี่กุ๊กกุ๊กนะคะก็จะเข้าไปที่ห้องเทรดและเลือกสกุลเงินคริปโตเทรดเป็น เหรียญบิตคอยน์ดีกว่า แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะคะก็คือเราจะไม่สูญเสียมากกว่าที่เราลงทุนค่ะอย่างเช่นถ้าเราลงทุน100ดอลลาร์เนี่ยเราก็จะไม่เสียมากกว่านี้นะ ดูสิทุกคนตอนนี้ลงทุนแค่1ดอลลาร์และใช้ตัวคูณสูงสุด ดูสิไม่นานก็ได้กำไรตั้ง100ดอลลาร์เลยนะ เฮ้ยอย่างเงี้ยถ้าเราลงทุน100ดอลลาร์ก็จะได้ตั้ง 10,000 ดอลลาร์เลยโอ้โหเห็นไหมทุกคนแค่นี้เนี่ยก็สามารถทำกำไรจาก IQ Option ได้แล้วเลิศมากอะถ้าใครสนใจนะคะก็กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะเริ่มสร้างรายได้ตอนนี้กับ IQ Option เช่นเดียวกับพี่กุ๊กกุ๊กได้เลยค่ะ โอเค Are you ready? วะเอเอเอเอเอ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 เอ
โอ๊ย มาเสียงดังอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็ร้องเพลงวะเอเอไงคะ
ดู ปลาหนีหมดแล้วเนี่ย
เอา ไหนอะ ปลาอะไร
ไปหมดแล้วดิกูมาว่าเอ๊ะอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้ย ก็ไหนๆอะทั้งทีอะที่เราออกมากางเต็นท์ข้างนอกบ้านแบบเนี้ยมันก็จะ happy happy สักหน่อยสิคะ
ก็ happy อยู่หรอกแต่ ก็จะตกปลา กูอ่ะ
ฮะ ไหนๆขอดูหน่อยสิไหนเราส่องสิ โอ้โห ปลาเยอะมากอะโอ้ยพี่แสงแต่ตัวเล็กนิดเดียวแค่สูดเข้าไปอะมันก็หายไปแล้วค่ะ
ก็ไม่ได้จะกะเอาไปกินหรอกก็ปล่อยให้มันโตก่อนสิ อุ้ยกูเนี่ย ยุงเริ่มเยอะแล้วอ่ะ
อ๋อ
เข้าเต็นไหม
อ๋อไป อ่ะวะเอเอเอวะ
พอแล้ว มาเร็วๆ
โอ้ยไปได้เวลานอนค่ะ
เดี๋ยว อยากเข้าห้องน้ำอ่ะ
อ๋ออ๋อโอเค
ไปส่งหน่อยสิ
โอ้ยพี่แสงขี้เกียจแล้วเมื่อกี้เต้นวอเอเอเหนื่อย
ไปคนเดียวก็ได้
อ๋อค่ะโชคดีนะโชคดีผีกัดตูด
ฮะ พูดอะไรเนี่ย
ปิดเต็นท์รอเลย
ฮ่าฮ่า ปวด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 ไม่ไหว กุ๊กกุ๊กนะให้มาส่งแค่นี้ก็ไม่ให้ส่ง มันจะฉี่ตรงไหนเนี่ย ตรงนู้นน่าจะปลอดภัย ตรงนี้เลยกัน เพื่อความปลอดภัยต้องปิดไฟด้วย ลืมเอาทิชชู่มา หี เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ข้างหลังอะ
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอะ เมื่อกี้ว่าตอนพี่ชี้อ่ะพี่เจอ
เจออะไร
อยู่ในพุ่มไม้
ในพุ่มไม้ผีโพง
ไม่ใช่ผี
สีอะไรคะ
สีส้ม
สีส้ม
เสือไง
เสือ เสือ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  เสืออยู่ในพุ่มไม้เหรอ
พี่ว่าพี่ไม่ได้ตาฝาดแน่ๆอะตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยอะ
จริงเหรอ
มันแอบดูพี่ฉี่
มันต้องฝันร้ายแน่ๆเลยน้องเสือ นะ
เฮ้ย มัวแต่ห่วงเสือแล้วต้องห่วงแล้วสิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะมีเสือได้ยังไงอะพี่แสง ที่นี่เขาก็กางเต็นท์กันไม่ใช่หรอ
ไม่รู้สิแต่วันนี้ที่มากางเต็นท์ก็มีแค่เราสองคนน่ะ
น่าดิ เฮ้ยงั้นเราอะรีบปิดเต็นท์ดีกว่ามันจะได้ปลอดภัยเนาะไปรีบเข้าดีกว่า เฮ้ยพี่แสง เฮ้ยในป่ามันมีเสือด้วยเหรอ
ไม่รู้สิ แต่ทำไมคนที่เคยมาที่นี่มาก่อนเราอะไม่เห็นมีใครพูดถึงเสือเลยอะ
เฮ้ย หรือว่าคนที่เคยมาเขาไม่มีชีวิตกลับไป
บ้าเหรอพี่ยังเห็นเขาลงรูปในเฟซบุ๊กอยู่เลย
รูปสุดท้ายในชีวิต
ไม่รู้
เฮ้ยทำไม เฮ้ย เสียง มันมาแล้ว เฮ้ย นั่นมันเสือ เฮ้ยไม่ใช่เสือธรรมดา เฮ้ย ทำไมกลายเป็นคนน่ะ เมื่อกี้มันเป็นเงาเสืออยู่ไม่ใช่หรอ
อย่าเสียงดัง เขาบอกว่าเข้าป่าห้ามเสียงดังไม่ใช่เหรอ
ห้ามเข้าป่าห้ามพูดถึง
เสือ
พี่แสง มันเดินรอบเต็นท์เราเลยอะ
ก็เรากลับบ้านไหมเรากลับบ้าน
จะออกไปได้ไงล่ะพี่แสงพี่แสง
ทำไงดี
เฮ้ยโอ๊ยมือถือเราต้องหาข้อมูลเรื่องเสือที่แปลงร่างเป็นคน อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว เสือที่แปลงร่างเป็นคน
เสืออะไรวะแปลงร่างเป็นคน
นี่ไง ตำนานเสือสมิงในดินแดนป่าอาถรรพ์ เสือสมิงเป็นผีหรือปีศาจตามความเชื่อไทยที่เกี่ยวข้องกับภูตผีวิญญาณชั่วร้าย เป็นเสือขนาดใหญ่ออกอาละวาดกินคนเป็นอาหาร เฮ้ยเขาบอกว่าเสือพวกเนี้ยมันจะออกล่าเหยื่อล่อลวงคน เฮ้ย แต่มันก็มีเสือสมิงที่ดีนะ
แล้วตัวเมื่อกี้มันดีหรือไม่ดีอะ
เขาบอกว่า ส่วนมากอะถ้าเสือดีอะจะเป็นเจ้าหน้าที่เอ้ยจะเป็นเจ้าที่ปกปักรักษาป่า
อ๋อ แล้วถ้าไม่ดีอะ
ก็จะกินคนไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้พี่ไปฉี่ตรงพุ่มไม้ หรือว่าตรงนั้นจะเป็นอาณาเขตของมันน่ะ
นั่นน่ะดิเฮ้ยพี่แสงต้องทำตัวเป็นคนดีพี่แสงบอกไปสิว่า เฮ้ยมันมาอีกแล้วพี่แสง
บอกอะไรเรา
ขอโทษที่ฉี่ในที่ของคุณ
ต้องขอโทษที่ฉี่ในนี่ของคุณ
ขอโทษนะคะคุณเสือสมิง
ขอโทษนะคะคุณเสือทำไมแต่เขาก็ผิดนะเขาแอบดูคนผีอะ
เฮ้ยไม่ได้อย่าไปว่าเขา คุณไม่ผิดเลยค่ะคุณดีมากค่ะคุณเป็นเจ้าหน้าที่ที่รักษาป่าได้ดีมากเลยค่ะต่อไปเราจะไม่มาที่นี่อีกแล้วค่ะ
ตามนี้เลยค่ะคุณเสือไม่มาแล้ว
เงียบแล้วอ่ะ เฮ้ยพี่แสง แสดงว่ามันได้ผลแสดงว่าเสือสมิงที่เนี่ยเป็นเสือดี
นั่นดิ
เย้
โอ้ ก็ลองเอาหัวออกไปดูสิ
ฮะ
ไปดูเลย
เฮ้ยไม่กล้าออกไปหรอกพี่แสงอ๋อเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้
ลองหน้าต่าง
ดูสิพี่แสง
มีไหมมีไหม ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วเฮ้ยพี่แสงงั้นวันหลังถ้าเราเข้าป่าเราอะต้อง ห้ามฉี่ จะห้ามฉี่มันก็ไม่ได้สิ
ไม่ ห้ามฉี่ไม่ได้
อ๋องั้น
วันหลังอ่ะพี่จะใส่แพมเพิร์สมาก็ได้
แพมเพิร์สเหม็นตายเลยงั้นวันหลังถ้าเราจะฉี่หรือปัสสาวะหรือว่าอุจจาระหรือถ่ายหนักเบาอ่ะเราต้องขอเขาก่อน
วันหลังอ่ะไม่มาแล้ว
รู้ไหม วันหลังก็ไม่มาอยู่บ้านดีกว่าเนาะ